สวัสดีครับ วันนี้นะฮะกับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Back to Basic Homemade นะครับช่องที่จะพาไปพบกับการใช้ชีวิตอันเรียบง่ายนะครับของพี่น้องชาวไทยของเรานะครับและวันนี้นะครับก็อีกเช่นเคยนะครับเรามาพบกับป้าติ๋มนะครับซึ่งหลายๆคนจำได้ไหมครับว่าคลิปที่แล้วอ่ะ เรามีนัดกับป้าติ๋มไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคลิปนี้นะครับเรามาดูว่าเรามีนัดกับป้าติ๋มเนี่ยป้าติ๋มจะพาไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่แหละครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับป้าติ๋มแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทักทายกับป้าติ๋มก่อนนะครับป้าติ๋มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
วันนี้เรามีนัดอะไรกันครับมีนัดอย่างกัน
วันนี้จะพามาทำ เจาะเมล็ดกระเจี๊ยบออกจากฝัก
ครับ เอาเมล็ดกระเจี๊ยบ
ค่ะ
ก็คือเอาเม็ดมันออกเนาะ
เอาเมล็ดมันออก
พอเอาเม็ดมันออกเราไปเฮ็ดหยังเอาไปเฮ็ดจังใดบัดนี้
เอาไปตากแดดให้แห้ง ตากแดดสัก 3-4 วัน 5 วัน แล้วก็เอามาผึ่งลม กระเจี๊ยบก็จะได้สีสวย หลังจากนั้นเราก็ไปต้มทำน้ำกระเจี๊ยบ
ครับอุ้ยป้า เดี๋ยวนะฮะผมลืม ผมมีหยังมาฝากป้าพร้อม ผมมีหยังมาฝากป้า เดี๋ยวป้านั่งแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวผมจะไปเอาของอยู่ในรถก่อนผมลืมเอาของมาให้
ใส่
เดี๋ยวขอคัดแป๊บนึงนะครับขอเวลาเดินไปเอาของที่รถก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน วันนี้นะครับผมมี กระเทียมดำนะครับ ผมมีกระเทียมดำเอามาฝากป้าติ๋มนะครับคือกระเทียมดำเนี่ย มันก็ทำมาจากกระเทียมโทนบ้านเราเนี่ยแหละครับ แต่เขาเอาไป ผ่านกระบวนการเทคโนโลยีการถนอมอาหารนะฮะซึ่งเป็นเทคโนโลยีของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มันก็จะค่อยเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฝากป้าติ๋มกันป้า อ่ะ กระเทียมบำรุงร่างกายนะครับกระเทียมดำ กระเทียมดำ
มีประโยชน์ยังไงบ้างนี่
คือกระเทียมดำตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับกระเทียมโทนบ้านเรานั่นแหละฮะแต่เขาจะเอาไปทำให้มันดำ จาก10วัน15วัน20วัน30วันมันก็สิค่อยเปลี่ยนเป็นสีดำ แต่ว่าสรรพคุณมันก็เพิ่มขึ้นพร้อมครับ สรรพคุณมันก็เพิ่มขึ้นพร้อมครับ กระเทียมดำเนี่ย
สำหรับคนแก่นี่ดูแลยังไงบ้างนี่
กินวันละหัว
กินวันละหัว
1ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด
โอ้
2ลดความดันทำให้ความดันปกติบำรุงร่างกาย ผู้ใดนอนบ่หลับ ก็สามารถกินได้ จะทำให้นอนหลับลึกไม่ตื่นกลางดึก ไม่ตื่นกลางดึกก็คือนอนไปแต่ว่าสอดแจ้งเลยครับกระเทียมดำเนี่ย ถ้าใครสนใจนะครับก็คือเดี๋ยวจะมีลิงก์ติดไว้ใต้ ติดไว้ใต้คำอธิบายนะครับ สามารถไปสั่งซื้อได้ตรงนั้นนะฮะนี่คือกระเทียมดำบีกาลิกนะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะเอามาฝากป้าติ๋ม เนี่ยนะฮะกระเทียมดำ โอเค
สุขภาพจะได้แข็งแรง
ใช่ มันจะมีอยู่ 3 ขนาดก็คือ 500 กรัม แล้วก็ 250 กรัม แล้วก็ 100 กรัม 100 กรัมก็คือตัวเล็กตัวเนี้ย ส่วนตัวที่ของป้าจับอยู่ก็คือ 250 กรัม เป็นขนาดกลาง ขนาดใหญ่ไม่ได้เอามา นี่คือกระเทียมดำนะครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า วิธีการเจาะเนี่ยแกเพราะว่าวันนี้แกสัญญาว่า แกจะทำให้เราดูนะฮะการเจาะเอาเมล็ดกระเจี๊ยบออกนะครับแกทำยังไงนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ วิธีการเจาะจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เจาะไปที่ก้น
แล้วนี่เป็นเหล็กอะไรอะป้า
แทงออก อันนี้ทำจากคันร่ม
อ๋อคันล่มเก่าๆเหรอ
คันร่มเก่า
อ๋อ
ถ้าดอกใหญ่แล้วก็ใช้ไซส์ใหญ่ ถ้าดอกเล็กแล้วก็ใช้ไซส์เล็กๆมีอันเล็กอันใหญ่
อ๋อก็มีอันใหญ่อันน้อยเนาะ อ๋อแล้วก็แทงตูดมันเหรอ
แทงตูด เมล็ดก็เก็บไปตากแดด
อื
มันจะกระเทาะออกแล้วก็ไปหว่านได้
ม
ขยายพันธุ์ได้ตลอดปี
อ๋อแทงตูดแล้วก็เมล็ดมันก็จะออกทางอีกด้านหนึ่ง เมล็ดก็คัดแยกทิ้งตรงนั้นนะฮะไอตัวไหนที่แทงเสร็จนะครับก็คือจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมทุกคน แกทำได้ หลายเติบเลยด้วยเนี่ย เนี่ยฮะ
เรารับซื้อจากลูกไร่ด้วย จะได้ช่วยเสริมเพราะว่าลำพังของเราไม่พอขาย
รับซื้อจากลูกไร่ อธิบายสิครับ
คือ ถ้ามีออเดอร์เยอะๆเราก็สั่งจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อ๋อถ้าใครปลูกนะ
ไม่มีคนปลูก
ถ้าใครปลูกแล้วก็ทำอย่างเงี้ยนะครับก็คือรับซื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวราคาก็ เดี๋ยวจะให้ ข้อมูลการติดต่อไว้นะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับว่า ซื้อกิโลเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับถ้าใครจะขายนะครับ ติดต่อมาได้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรของป้าไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรของป้าไว้ผู้ใดอยากจะขายนะฮะ เอามาขายเพิ่นได้เลยครับเพิ่นรับซื้อบ่อั้นครับ
เป็นอาชีพเสริมสำหรับคนแก่ได้ง่ายๆสบายๆไม่ใช่งานหนัก
ครับ
ลูกหลานหว่านไว้ให้ตัดขึ้นมาคนแก่มานั่งตัดนั่งเจาะ
อืม
เราคนแก่ทำงานนอกบ้านไม่ได้
อ๋อ
ก็อยู่ใกล้ๆ รอบบริเวณบ้าน เลี้ยงวัวไปด้วย เลี้ยงไก่ไปด้วย
คือก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือถ้าใครได้ดูคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือผมทำคลิปเกี่ยวกับป้าติ๋มทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้าวหรือว่าเอาหญ้าให้วัวอะไรอย่างเงี้ย คือป้าติ๋มเนี่ยไปทำงานที่อื่นไม่ได้ ไปทำงานนอกบ้านไม่ได้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้นะฮะ ภาระหลักๆของแกก็คืออะไรครับ
ต้องดูแลแม่
เพราะว่าแม่ไม่สบายนะครับ
อายุมากแล้ว 80
ครับ เพราะว่าแม่ไม่สบายก็เลยจะต้องทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ จะต้องทำงานอยู่ที่บ้าน ออกไปทำงานข้างนอกไม่ได้นะครับ เนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะสำหรับคนขยัน ใช่ไหมป้า
ใช่
สำหรับคนขยันนะบ่อดตายดอก
เรายังทำงานได้ เราทำอะไรไปเราก็ทำได้
เออ เงินมีอยู่ที่ลอยอยู่เทิงอากาศ เฮ็ดอยู่ไสก็ได้เงิน แม่นบ่
แม่น
เออ เฮ็ดอยู่ไสก็ได้เงิน
ได้น้อยแต่ก็ได้ทุกวัน
เฮ็ดอยู่ไสก็ได้เงิน เงินลอยอยู่เทิงอากาศ
หน้าฝนทำนา หน้าแล้งทำกระเจี๊ยบ
ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศรอบๆบ้านครับ ยามมื้อแลงมา แดดร่มลมตก อันนี้ก็เป็นยอดไผ่นะครับ เป็นฮ่มไผ่ อันนี้ก็เป็นฮ่มไผ่นะครับ ที่อยู่ฮ่มๆเนี่ยฮะ บรรยากาศดีครับ ตอนเย็นแดดร่มลมตกมานะฮะ ตอนนี้กี่โมงแล้วป้า บ่าย 3 ได้ไหม
บ่าย 3
เออ บ่าย 3 นะฮะ เราก็มานั่งเฮ็ดอยู่นี่ครับ เราก็มานั่งเฮ็ดอยู่นี่ฮะ แล้วพอ 4 โมงมาต้องไปทำอะไร
เอาวัวมาเข้าคอก
เออ 4 โมงต้องไปเอาวัวเข้าคอก
แล้วก็ทำกับข้าวให้ยายกิน
ทำกับข้าวให้ยายกิน ไปอาบน้ำให้ยาย
น้ำให้ยาย
แล้วล่ะเฮ็ดไปไสอีก
พายายเข้านอน
พายายเข้านอน แล้วก็เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานซักผ้า ป้าติ๋มนี่สู้ชีวิตอีหลีเด้ทุกคนเลย เออ ลืมบอกไปว่าถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนป้าติ๋มนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ เดี๋ยวจะมีข้อมูลการติดต่อให้นะครับ เดี๋ยวจะมีข้อมูลการติดต่อให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่า Facebook ป้านะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่ข้างล่างในคำอธิบายนะฮะ หรือว่าเดี๋ยวจะมีขึ้นข้างล่างหน้าจอนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็มาดูแกทำนี่ต่อเลยนะครับ นี่ก็เข่งมื้อวานนี่เนาะ เข่งที่เฮ็ดไว้มื้อวานเนี่ย อ๋อแป๊บเดียวก็ได้หลายเลยตัวนี้เนาะ ได้หลายเลยนี่ครับ ได้เยอะกันแล้วครับ โอเค เราก็อยู่กับป้าติ๋มมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวแกก็จะไปทำธุระของแกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลยายหรือว่าการทำกับข้าวให้ยายนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวป้าติ๋มขอรบกวนเท่านี้นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเอาไป
ตากแดด
เอาไปตากแดดแล้วก็พร้อมเข้าสู่ตลาดนะครับ แพ็คใส่ถุงเอาไปส่งนะครับ เดี๋ยวป้าติ๋มจะต้องไปทำกับข้าวให้ยายแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลากันตรงนี้เลยนะครับป้าติ๋มงั้นเรามาลากันตรงนี้ แล้วก่อนจากกันนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับป้าติ๋ม bye bye สวัสดีครับ สวัสดีครับ